มากันอีกแล้วนะฮะกับข่าวเมาส์ในวงการบันเทิงที่เป็นข่าวข่าวฮะล่าสุดเนี่ยเพจดังหย่อนปริศนาพระอภัยมณีกับนางเงือกหน้าเฉี่ยวแฟนใหม่ใช้เงินเหมือนเศรษฐีแต่ไม่มีเงินมาจ่ายพนักงานอู้บอกเลยว่าแซ่บเวอร์ล่าสุดเนี่ยนะครับเพจเจ๊มอยร้อยแปด วี หนึ่งเนี่ยนะฮะก็หย่อนปริศนาให้ชาวเน็ตขาเผือกได้ตามสืบกันอีกแล้วครับทุกคนใครกันหนอคือพระอภัยมณีมีแต่ปี่กับนางเงือกหน้าเฉี่ยวแฟนใหม่ใช้เงินฉ่ำๆเหมือนเป็นเศรษฐีแต่เนื้อแท้ไม่มีเงินจ่ายพนักงานอุ้ยซึ่งเพจดังกล่าวเนี่ยนะครับก็บอกว่าการละครั้งหนึ่งพระอภัยมณีเที่ยวเฮ่เฮ่กับนางเงือกหน้าเฉี่ยวแฟนใหม่ของเธอหน้าคุ้นๆใช้เงินเหมือนเศรษฐีแต่ไม่มีเงินมาจ่ายพนักงานแล้วจ้าถ้ามีเงินเปย์สาวแต่ปล่อยพนักงานนั่งเหงาเพราะเจ้านายมัวแต่เลื่อนจ่ายแบบนี้จนพนักงานไม่ไหวจะอดแตกตายกันละนะเนี่ยอีเงือกคงรู้ตัวแล้วมั้งเพราะพระอภัยมณีเนี่ยมีแต่ปี่ไม่รวยจริงว้ากลับไปหาขุนช้างดีกว่าน้องเงือกเนาะอู้แฮชแท็กอีพิมเมียทนายเจมส์ขณะที่ป้าข้างบ้านเนี่ยนะฮะก็เข้ามาเสริมครับว่าอุ๊ยสืบแป๊บใช่ทองหล่อสะเทือนไหมนะจะเล่าก็กลัวไหมสันขณะที่ขาเผือกนี่นะฮะก็รีบคอมเมนต์จี้สนั่นเลยทีเดียวเฉลยมาเถอะจ้าทำการบ้านไม่ไหวแล้วส่วนพระอภัยมณีกับนางเงือกสาวหน้าเฉี่ยวนั้นจะเป็นใครไม่มีเฉลยรอเฉลยรอบหน้ากันนะจ๊ะเรียกว่าโจทย์นี้จะยากไหมนะหรือเป็นแค่การปรุงแต่งหรือหยิบชีวิตจริงงานแสดงออกมาโยงอ่ะก็ต้องรอข้อมูลจากอีเจก็ฝากไว้ให้คิดนะจ๊ะสำหรับคนสมัยนี้คบคนสมัยใหม่อย่าแค่ส่องโปรไฟล์เพราะสิ่งที่มีอยู่จริงอาจจะไม่มีอยู่จริงไปแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวเด็ดๆในวงการบันเทิงกับทางคมชัดลึกออนไลน์นะครับ